อนันดาท้อต้องทำกายภาพไปตลอดชีวิตเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกมากความสามารถอย่างอนันดาเอเวอริงแฮมพักหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาพระเอกหนุ่มอนันดามากนักล่าสุดผู้สื่อข่าวได้พบกับอนันดาที่มาร่วมเล่นหนังเรื่องเดียวกับก้าวด้วยเลยต้องถามซะหน่อยว่าขาที่เพิ่งจะไปรักษามามีผลกับการเล่นหนังบู๊ไหมอนันดาบอกตรงๆเลยว่ารุ่นนี้ต้องใช้ stand-in แล้วแต่ตัวละครของตนเองในเรื่องมีบูบ้างแต่ไม่เยอะมากส่วนอาการหลังจากรักษาขามายังต้องทำกายภาพทุกวันและคงต้องทำกายภาพไปตลอดชีวิตเพราะคุณหมอบอกว่าไม่มีโอกาสที่จะกลับมาหาย 100% แน่นอนซึ่งสิ่งที่ต้องระวังก็คือไม่ให้เกิดการอักเสบและวิธีเดียวที่รักษาได้คือต้องมีเทคโนโลยีใหม่ในการใส่ข้อเทียมในเท้าซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีนี้ซึ่งอนันดาสารภาพว่าบางวันก็ท้อเพราะยังรู้สึกเจ็บทุกย่างก้าวบางทีก็ปวดมากจนนึกสงสารตัวเองแต่พอมาคิดอีกทีตอนนี้ชีวิตก็ถือว่าโอเคแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ